สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบฟังบทความต่างๆเกี่ยวกับน้องลิซ่านะจ๊ะแอดก็ไปเจอบทความที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ค่อนข้างยาวมากๆนะจ๊ะถ้าทำให้คลิปนี้เนี่ยออกมาในทางที่จะต้องยาวแน่นอนทุกคนแหมใช้คำสิ้นเปลืองเหมือนกันเนาะแต่อาจจะต้องย้ำเผื่อบางคนชอบฟังข่าวในมุมดีๆอย่างเดียวหรืออยากจะได้ข่าวดีๆจากน้องลิซ่าอยากจะดูมุมที่สดใสมุมบวกของน้องลิซ่าก็อาจจะต้องข้ามคลิปนี้ไปนิดนึงนะจ๊ะแต่ถ้าใครอยากจะมองเห็นอีกมุมหนึ่งที่น้องลิซ่าของเราต้องแบกรับไว้และอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของลิลลี่ที่รับรู้ทั้งด้านดีแล้วก็ทั้งด้านที่หนักหน่วงที่น้องลิซ่าต้องเจอเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้จนจบกับแอดได้นะจ๊ะซึ่งนอกจากจะมีในส่วนของบทความแล้วก็จะมีประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าว่าต้องแบกอะไรไว้แล้วน้องลิซ่าต้องใช้อะไรยึดเหนี่ยวจิตใจถึงน้องลิซ่ายืนอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไรนะจ๊ะในคลิปนี้นั้นแอดจะรวบรวมให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วถ้าลิลลี่ทุกคนพร้อมแล้วก็เราไปฟังกันเลยจ้าโดยบทความนี้มาจากพันทิปนะจ๊ะแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์นะจ๊ะก็เลยนำมาแพร่ต่อเนาะสมาชิกหมายเลข 8437195 ความเห็นส่วนตัวมองเรื่องเคสลิซ่าหลังเปิดค่ายตอนนี้มองย้อนกลับไปสัก 1-2 ปีได้แบบชัดเจนมองเห็นความพยายามทำลายลิซ่าเป็นขบวนการลิซ่าตกเป็นเป้าเล่นงาน fake news จากติ่งและสื่อเกาหลีคนเดียวแบบชัดมากแบบเป็นฉากๆมันคงมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างวงเล็บบางส่วนเนี่ยถูกแฉในรายงานของค่ายใหญ่ซะด้วยเป็นข่าวที่ตีแผ่ผ่านสื่อปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่ผ่านมาลิซ่าทำงานเยอะมากๆหลากหลายแบบว่าอยู่กับ YG มา 8 ปียังไม่เยอะเท่ากับลิซ่าทำงานในตอนนี้ 1 ปีที่เปิดค่ายตัวเองสังเกตว่าตั้งแต่ข่าวเปิดค่ายเองลิซ่าก็โดนยำใหญ่ตีข่าวป้ายสีตั้งแต่นั้นมาแบบหนักหน่วงเกินเบอร์มากแล้วส่วนใหญ่คือ fake news จากแอนตี้แต่สื่อเกาหลีเนี่ยก็หยิบมาตีข่าวแทบทุกข่าววงเล็บอย่างที่ทุกคนทราบว่าวงการสื่อเกาหลีนี่ก็มีสังกัดค่ายมีซื้อข่าวได้มีคนเกาหลีมาแชร์บทกันบ่อยๆลิซ่าเปิดค่ายในฝั่งอินเตอร์แถมไม่ใช่คนเกาหลีใครๆก็ดูออกว่าถ้าฝั่งเคป๊อปเกาหลีล็อกเป้าจะเล่นงานมันทำได้ง่ายดายกว่าใครๆวงการนี้ไม่ใช่ธรรมาภิบาลมีกลโกงต่างๆมากมายอย่างที่ถูกแฉกันกับไอดอลคนเกาหลีก็โดนเล่นงานโหดๆเป็นข่าวดังๆกันทุกคนทราบดีใช่ไหมประเด็นต่อมาก็คือประเด็นเต้นใน Crazy Horse ทั้งๆที่เป็นงานศิลปะที่เปิดรับนักท่องเที่ยวเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ในปารีสและแสดงแบบปิดแอนตี้จีนเล่นกันแรงทำ AI ปลอมแพร่ Fake News จนทำเรื่องให้ต้องปิด account ลิซ่าในจีนได้สำเร็จสื่อเกาหลีทำข่าวตีแผ่ไปทั่วโลกโดนกล่าวหาว่าจะแยกตัวมาเปิดค่ายคนเดียวโดยนักลงทุนจีนทำให้เนติเซนเกาหลีและบลิงบางกลุ่มรุมสาบรุมบอยคอตคนเดียวเพราะเกาหลีไม่ถูกกับจีนแถมเอาข่าวไปเกี่ยวพันกับนักลงทุนจีนก็คือเรื่องป้ายสีที่เรียกให้คนเกาหลีด่าลิซ่าโดยเฉพาะทุกวันนี้ความจริงเปิดเผยมองย้อนไปก็เป็นอีกเรื่องที่ชัดเจนว่าสื่อเกาหลีจงใจทำลายลิซ่าแน่นอนเต้าข่าวทำลายลิซ่าโดยเฉพาะก็ไม่รู้ว่าข่าวมาจากสื่อค่ายไหนซึ่งตรงนี้แอดขอขยายความส่วนตัวว่าจริงๆก็ไม่ได้มีค่ายฮับอย่างเดียวหรอกที่พยายามทำลายน้องลิซ่าเนี่ยก็จะมีค่ายบางค่ายที่มีตึกดำนี่ที่ทำลายน้องลิซ่าเนียนๆที่มีบางคนเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่า มันมีสื่อบางสื่อในเกาหลีที่เป็นพันธมิตรกับค่ายตึกดำทุกคนนะซึ่งตึกดำก็คงไม่ต้องบอกแล้วค่ายอะไรแต่ขี้เกียจพูดชื่อค่ายนะก็รู้กันอยู่นะจ๊ะถ้าใครเป็นลิลลี่ก็ต้องรู้และเข้าใจคำนี้แน่นอนเนาะมาดูข่าวต่อมาเขาก็บอกว่าโดยป้ายสีว่าคบซ้อนนักร้องฝรั่งคนหนึ่งจากแค่ภาพกอดคอแบบเพื่อนธรรมดาสร้างข่าวจากแอนตี้อินเตอร์ขยายโดยแอนตี้จีนแล้วสื่อเกาหลีก็มาพาดหัวข่าวสื่ออินเตอร์แปลข่าวแพร่ไปทั่วโลกโดนเล่นข่าวเรื่องก๊อป MV Rockstar ทั้งที่คนกำกับคือคนเดียวกันกับต้นคนคิดใช้เทคนิคเดียวกันนี้เองจากแอนตี้อินเตอร์ถึงกระทู้เกาหลีสื่อเกาเอาลงข่าวเล่นหนักมากแต่ไม่สืบค้นความจริงแพร่ตีข่าวไปทั่วโลกอีกส่วนคนที่สร้างเรื่องที่บอกจะฟ้องค่ายลิซ่าก็ลบเม้นเงียบหายไปนั่นเองนะจ๊ะดูเหมือนจะโดนจ้างมาหรือเปล่าจ๊ะในตอนนั้นก็คือเป็นศิลปินแท้ๆก็ไม่น่าทำแบบนี้นะทุกคนนะแต่ก็เนาะเงินซื้อได้ทุกอย่างมาที่เรื่องต่อมาเขาบอกว่าโดนแซะประเด็นเฟเดริกในสื่อเกาหลีที่เดียวที่แทบทุกข่าวที่เป็นลิซ่าก็ไม่รู้ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคนเกาหลีจะแซะเหยียดประเด็นนี้หรือไม่ทุกวันนี้แอนตี้และติ่งเกาหลีก็ใช้เล่นงานลิซ่าในโซเชียลแทบตลอดหรือจะเป็นประเด็น lip sync งาน VMA นั่นก็ด้วยทั้งที่ร้องสดพร้อมเปิด backing track แบบเดียวๆที่พบได้ทั่วไปในเกาหลีก็เริ่มจากกระทู้แอนตี้ในเกาหลีสื่อเกาเอาลงพร้อมเผยแพร่ข่าวไปทั่วโลกก็ด้วยซึ่งตรงนี้แอดขอเสริมเองว่าจริงๆไม่ใช่แค่ศิลปินเกาหลีแต่ศิลปินฝรั่งที่เป็นสายเต้นอย่างบริตนีย์ สเปียร์หรือคนอื่นๆอีกมากมายก็ใช้การเปิด backing track ช่วยเหลือเพราะว่าการเต้นต้องมีการเต้นที่แข็งแรงแล้วก็ดุดันมันทำให้เหนื่อยแล้วร้องไม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนเรื่องต่อมาเขาบอกค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งยังโดนแฉว่ามีความพยายาม discredit ลิซ่านั่นก็อีกไอที่เป็นข่าวส่วนที่ยังปิดไม่เป็นข่าวทำใต้ดินใครจะรู้ตัวอย่างคร่าวๆยังมีอีกเยอะกว่านี้คือแทบจะมีเรื่องให้ปวดหัวจากการโดนเล่นงานผ่านสื่อตลอดแต่โดนยำคนเดียวจริงๆอาจเพราะไม่ใช่คนเกาหลีสื่อและติ่งเกาหลีทั่วโลกก็เลยดูเหมือนว่าจะไม่ไว้หน้าตั้งป้อมทำลายล้าง 500,000 ไลค์ก็เจอมาแล้วแม้แต่คนไทยก็ร่วมแอนตี้ลิซ่าตั้งแต่เรื่อง call out เอาจริงนะประเทศเสรีประชาธิปไตยทั่วโลกไม่มีใครออกมาเรียกร้องให้ใครออกมาพูดอะไรหรอกมันคือสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานก็มีแต่ในจีนเท่านั้นที่ให้ไอดอลออกมา call out เรื่องจีนเดียวได้ไล่มาถึงประเด็นเหลียงเซินนี่ค่อนข้างชัดว่ารุมซ้ำกันทั้งวงการติ่งเคป๊อปไทยสุดท้ายก็เป็น fake news จากติ่งบางคนเพราะแฟนคลับเหลียงเซินคนจีนไม่รู้เรื่องและไม่ใช่ว่าลิซ่าแต่อย่างใดเป็นสคริปต์ที่เล่นร่วมกันของทั้งสองคนเตรียมกันก่อนถ่ายทำตามปกติของรายการแบบนี้แต่ติ่งเกาหลีไทยเริ่มหาเรื่องด่าจนเป็นดราม่าใหญ่โตสร้างความเกลียดชังให้ลิซ่าแบบเยอะมากๆแม้จะคลี่คลายแล้วทุกวันนี้ติ่งก็ยังเอาเรื่องนี้มาด่าลิซ่าได้ตลอดจาก fake news นี้เรียกว่าเกิดเป็นลิซ่าทำดีแค่ไหนจะซอฟต์พาวเวอร์ present ความเป็นไทยอย่างไรติ่งเกาหลีไทยก็เฉยๆเพราะเขาอวยแค่คนเกาหลีที่ทำซอฟต์พาวเวอร์ให้เกาหลีและภูมิใจร่วมกับชาติและคนเกาหลีถึงเรียกว่าติ่งเกาหลีก็ไม่แปลกที่เห็นติ่งเกาหลีไทยสามารถเหยียดลิซ่าเหมือน netizen เกาหลีได้โดยไม่อายหน้าอายตาไม่กระดากใจแม้ netizen เกาหลีจะเหยียดเหมารวมคนไทยคือ SEA และลิซ่ามัดรวมกันหมดก็ตาม การโดน fake news ซ้ำๆทำลายภาพลักษณ์มาปีกว่าส่งผลมากกับฐานแฟนเก่าๆ และใหม่ที่เป็นติ่งเคป๊อปติดตามข่าวจากสื่อเกาหลีเป็นหลัก ทั้งในจีนเกาหลี ญี่ปุ่น ทั่วโลกไม่มากก็น้อย เพราะส่วนใหญ่เชื่อตามสื่อ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจบชีวิตเส้นทางไปเลย แต่ลิซ่ายังยืนอยู่ได้ ส่วนหนึ่งเพราะผลงาน อีเวนต์ งานคุณภาพมากๆ หลาย ๆ งานที่มีการลงทุนสูงที่ปล่อยออกมา และการทำงานหนักต่อเนื่อง อีกทั้งได้ฐานแฟน ๆ คนไทยทั่วไปเพิ่มขึ้นไม่ใช่ติ่งเกาหลี ที่ดีใจกับนาง เพราะนางเป็นเหมือนตัวแทนของซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่สร้างชื่อไว้ต่อเนื่องกับประเทศไทยหลายเรื่อง ต่อเนื่องกันทั้งจากลาลิสา ลูกชิ้นยืนกินอีกมากมายมาถึง Rockstar เยาวราช และล่าสุดรำไทยใน The White Lotus แถมยังออกงานปังๆต่อเนื่องด้วยการคว้าโอกาสงานใหญ่ๆ งานใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำ ลิซ่าก็เป็นคนทำคนแรกในหลายงาน สร้างฐานแฟนกลุ่ม non K-pop เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สื่อทำข่าวเพิ่มการรับรู้ได้ต่อเนื่องจากความขยันของนางและการกล้าออกนอกกรอบ มาตอบกระทู้นะจ๊ะ ซึ่งความดังไม่ดังของลิซ่าในปัจจุบันและอนาคต ไม่น่าจะใช้กรอบแค่คอมมูของติ่งเกาหลีมาถามอีกต่อไป เพราะนางไปไกลกว่านั้นแล้ว นางเข้าสู่วงการกีฬาวงการนักแสดงฮอลลีวูด วงการเกม วงการ comics อันนี้เสริมให้ ซึ่งความดังเหล่านี้พบได้เหมือนที่คนรู้จักนางในไทยตั้งแต่เด็กยันแก่ในไทย ถามว่าใครไม่รู้จักลิซ่า แม้จะไม่ใช่ติ่งตามซื้อทุกอย่างของนาง แต่ทุกคนรู้จักนาง ซึ่งจะเป็นเหมือนกันในหลายประเทศ ในจีนและที่อื่น ๆ ที่จะมีคนรู้จักลิซ่าแบบนั้นมากขึ้น ความนิยมของลิซ่าแม้จะสั่นคลอนบ้างจากฐานแฟนคลับ K-POP ด้วยขบวนการเรื่อง fake news ของเกาหลีต่อเนื่อง คงไม่มีไอคอนคนไหนที่เจอสถานการณ์ที่ทั้งค่ายเกาหลี สื่อเกาเนติเซนเกาหลี รุมสกรัมแบบลิซ่าตลอดปี แล้วยังยึดมั่นได้ขนาดลิซ่าอีกแล้วล่ะ แต่ลิซ่าก็เดินเกมเล่นเกมของตัวเองเป็น และคว้าโอกาสใหม่ๆ เปิดตลาดฐานแฟนกลุ่มใหม่ๆ ก้าวไปข้างหน้าได้ ล่าสุดเข้าสู่วงการฮอลลีวูดจากผลงานน้องมุกสุดปังใน The White Lotus เจาะกลุ่มคนเมกันให้ถามกันมากขึ้น ก็น่าจะมีผลงานการแสดงตามมาอีกหลายงาน ผลงานเพลงในอัลบั้มสุดปังฟังเพลินฟังสนุกยาวๆใน Alterego ก็ปังไม่น้อยหน้าใคร เข้า Hot 100 มา 3 เพลงแล้ว Rockstar New Woman Born Again ผ่านงานแฟนมิทติ้งมา 5 ประเทศเหลือโชว์ใน Coachella เดือนหน้า ต่อยอดเปิดคอนเดี่ยวได้ในปี 2026 ถึง 2027 ไม่นับรวมอีเวนท์ที่ลิซ่าจะออกงานอีกเพียบแน่ๆ ไปทั้ง Sport F1 รายการโชว์ต่างๆ มากมายเหมือนปี 2025 ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไป พร้อมกับทีมสไตลิสต์ของลิซ่าที่ต้องให้คะแนนเต็มร้อยเพราะปังทุกงานที่ไป ไม่เหมือนตอนอยู่ YG อีกแล้ว ความเห็นส่วนตัวนะจากที่เฝ้าติดตามและมองย้อนในช่วงเวลาที่ผ่านมาเฉพาะเคสลิซ่า Oh my gosh แค่นี้เราก็รู้สึกว่าได้เห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้นและเห็นว่าน้องลิซ่าของเรานั้น ในหน้าฉากที่ทุกคนร่วมยินดีร่วมปรบมือสรรเสริญนี่ที่มีความสุข แต่น้องต้องแบกรับอะไรที่หนักอยู่บนบ่าบ้าง และน้องก็บอกว่าน้องอ่านคอมเมนต์น้องตามโซเชียลตลอดเวลา น้องก็ต้องรับรู้เรื่องพวกนี้ตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งที่ทำให้น้องลิซ่าของเราเนี่ยยืนหยัดได้ก็มีอยู่คำหนึ่งที่น้องลิซ่าของเราให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสารของญี่ปุ่น ลิซ่าบอกว่าสิ่งที่ฉันเนี่ยยึดถือมาตลอดเลยคือ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงฉันก็ทำได้ ถ้าเราไม่ย่อท้อกับมันและทำต่อไปเรื่อยๆ ฝันก็จะเป็นจริงได้ค่ะ ฉันเองก็ทำแบบนั้น บทสัมภาษณ์สั้นๆ แต่ได้ใจความนะจ๊ะของน้องลิซ่าในนิตยสาร นูเมโรโตเกียวปี 2017 ที่ผ่านมาโน่นนั่นเองจ้า และก็ยังเป็นคำที่น้องลิซ่านั้นยึดมั่นมาตลอดจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะ ส่วนสัมภาษณ์ต่อมาที่น่าสนใจนะจ๊ะที่แอดก็เราไปฟังเหมือนกันก็คือครูเล็กเนี่ยมาสัมภาษณ์กับรายการพี่วูดดี้ของเรา มีการพูดถึงน้องลิซ่าของเราหลายประโยคมากๆจริงๆนะจ๊ะก็ไปฟังกันได้โดยแอดเนี่ยขอเอาโพสต์หนึ่งมาอ่านให้ฟังในครูเล็กเขาบอกลิซ่าเป็นคนมีสัมมาคารวะเข้าสังคมเก่ง ครูแนะนำให้รำมโนราแต่น้องเลือกรำอัปสรา พอเช้ามาเลยบอกเหตุผลกับครูว่าทำไมถึงเลือกรำนี้ เพราะเกรงว่าครูจะน้อยใจที่ไม่รำตามที่แนะนำครูบอกเธอเป็นเด็กฉลาดมากในการเป็นมนุษย์ถึงได้ไปไกลขนาดนี้ แล้วก็เพราะใส่ส้นสูงนานลิซ่าเนี่ยยืนแทบไม่ไหว เลยนั่งลงครูเล็กเลยได้ถามถึงเรื่องชีวิตการพักผ่อนของน้องลิซ่า น้องลิซ่าก็บอกว่าแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ อาศัยนอนบนเครื่องตลอดเลย แต่น้องเนี่ยยังสู้มาก ต้องขอบคุณครูเล็กนะคะ ที่ช่วยบอกน้องให้พักผ่อนบ้างไม่งั้นเนี่ยร่างกายอาจจะแย่เอานั่นเองจ้า นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งในวงการที่ได้ใกล้ชิดกับน้องลิซ่าได้พบเจอตัวเป็นๆและได้คุยกันถึงความหนักหนาที่น้องลิซ่าต้องเจอแต่น้องก็เลือกที่จะเล่าในมุมที่เป็นเรื่องทั่วๆไป ไม่ได้เป็นเรื่องที่ลึกไปกว่านั้นอย่างที่เราได้ฟังในคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าแอดรู้สึกว่าเราต้องรับรู้ทุกมุมมองทุกมิติของน้อง เราจะรับรู้ข่าวสารเพียงด้านเดียวที่เป็นฝั่งที่ดีๆของน้องลิซ่าเนี่ยโอเค ถ้ามีอะไรแอดก็จะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งที่น้องลิซ่าต้องแบกรับ เราก็ต้องรับรู้เราก็ต้องทำให้ตรงนี้มันเกิดแรงกระเพื่อมในการไป stream ไปการแบบทำอะไรต่างๆให้น้องลิซ่าของเราหรือแบบว่าซื้อบ้ามหรืออื่นๆอีกมากมายที่เป็นการสนับสนุนน้องลิซ่าเนี่ยจะไม่ทางตรงก็ทางอ้อม การ stream เป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุดและทุกคนไม่ต้องใช้ทุนอะไรก็แค่เปิดมือถือขึ้นมาเปิดคอมขึ้นมาแล้วก็เปิดเพลงน้องลิซ่าในช่องทางต่างๆ Spotify iTunes หรือ YouTube นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ช่องทางอื่นอีกมากมายเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมาฝากกันไว้ประมาณนี้นะจ๊ะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับในมุมหนึ่งที่น้องลิซ่าก็ได้รับในทุกวันนี้และทุกๆ 24 ชั่วโมงที่น้องลิซ่าต้องใช้ชีวิตไปทำงานสู้ชีวิตไปก็ต้องแบกรับสิ่งพวกนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นลิลลี่อย่างพวกเราก็จะต้องเข้าใจแล้วก็เดินจับมือกันให้แน่นๆอย่าปล่อยมือกันเด็ดขาดนะเพราะมีคนจ้องทำลายอีกเยอะแยะมากมายจริงๆทุกคนอ่ะไปกันจริงๆกันแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า